ตอนนี้ครับเรามาดูกันว่าช่วงเวลาของการลงทุนครับเราสามารถลงทุนช่วงไหนได้บ้างนะครับวันนี้ถ้าเราไปซื้ออสังหามือหนึ่งนะครับหรือว่าเราซื้อจาก Developer นะครับ ปกติแล้วนะครับก็จะมีอยู่สามช่วงด้วยกันนะครับช่วงแรกคือช่วงที่เราเรียกว่าช่วง Pre-sale นะครับช่วง Pre-sale เป็นยังไงนะครับช่วง Pre-sale เป็นช่วงที่โครงการเนี่ยมีเขาเรียกว่ามี sales office ตั้งอยู่แต่โครงการยังไม่สร้างเลยพื้นที่ที่ดินยังเป็นหญ้ารกๆอยู่เลยนะครับแต่มี sales office ตั้งอยู่นะครับเราเขาเดินเข้าไปที่ออฟฟิศครับก็จะไปเจอ พนักงานขายนะครับหรือที่เราเรียกว่าเซลล์นะครับพนักงานขายนะครับอาจจะเป็นส่วนใหญ่แล้วที่เราจะเจอก็เป็นสาวสวยนะครับเรียกว่าจ้างพริตตี้มาเซลล์มาเป็นพนักงานขายคอนโดนะครับ ฟังไปฟังมาฟังพริตตี้พูดไปพูดมาสุดท้ายก็เดินออกมาพร้อมกับใบจองหนึ่งใบนะครับโดนซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นคือการซื้อช่วง pre-sale นะครับแล้วสิ่งที่เราจะได้ก็คือการได้ใบจองออกมานะครับเป็นใบกระดาษ หนึ่งใบเท่านั้นเองนะครับส่วนโครงการที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นห้องตัวอย่างนะครับ มีรูปของโครงการนะครับเป็นตัวเป็นขนาดย่อขนาดย่อมๆนะครับให้เราไปจินตนาการเอาเองนะครับว่าห้องชั้นหกชั้นเจ็ดที่เราซื้อเนี่ยมันอยู่ตรงไหนทิศไหนหันหน้าวิวอะไรนะครับเราต้องจินตนาการเองล้วนๆนะครับและสิ่งที่เราได้ก็คือแค่กระดาษหนึ่งใบนะครับนั่นคือช่วง pre-sale ปกติช่วง pre-sale เนี่ยก็จะมี สิ่งที่หลายคนเนี่ยชอบซื้อช่วง pre-sale เพราะว่าเราเดินเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเจอราคาที่มันถูก นะครับโครงการอาจจะบอกว่าตอนนี้ครับตารางเมตรนะครับตารางเมตรละ ห้าหมื่น บาท นะครับตารางเมตรละ ห้าหมื่น บาทห้องของเรากี่ตารางเมตรก็คูณเข้าไปอาจจะสามสิบนะครับก็คูณสามสิบเข้าไปนะครับก็ตกอยู่ที่ล้านห้าอย่างนี้เป็นต้นนี่คือการคำนวณนะครับเขาจะบอกเราเป็นตารางเมตรนะครับอ่ะทีนี้ต่อมาช่วงที่สอง ช่วงที่สองคือช่วงการก่อสร้างนะครับหลายๆคนก็ชอบไปซื้อครับช่วงก่อสร้างเพราะว่า เห็นว่าโครงการสร้างแล้วคือสร้างแน่ๆนะครับไม่ได้แค่ขายใบจองไม่รู้ว่าจะสร้างเมื่อไหร่นะครับ คือถ้าโครงการสร้างอยู่แสดงว่าเดี๋ยวอีกสักพักมันต้องเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วช่วงที่สองครับเราเรียกว่าช่วง construction นะครับหรือว่าช่วงก่อสร้าง สิ่งที่เราต้องเจอในการช่วงระยะเวลาที่สองในการก่อสร้างก็คือราคาราคาที่ปรับขึ้นมานะครับจากช่วง pre-sale นะครับช่วง pre-sale อาจจะขายอยู่ ห้าหมื่น บาทต่อตารางเมตรนะครับช่วง construction หรือว่าช่วงการก่อสร้างเนี่ยราคาได้ปรับขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ที่ หก หมื่น บาทต่อตารางเมตรนะครับ นั่นก็คือช่วงที่สองนะครับมีการก่อสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับช่วงที่สามครับช่วงสร้างเสร็จแล้วนะครับหรือที่เราเรียกว่า ready to move in นะครับคือตึกเนี่ยสร้างเสร็จแล้วพร้อมโอนนะครับพร้อมโอน ช่วงนี้ คุณสามารถเดินเข้าไปดูได้นะครับเดินเข้าไปดูได้ถ้าคุณจะซื้อห้องชั้นหกชั้นเจ็ดคุณสามารถขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นหกชั้นเจ็ดเปิดออกไปดูได้ว่าวิวมันเป็นยังไงนะครับไม่จำเป็นจะต้องจินตนาการอีกต่อไปแล้วนะครับนั่นคือช่วงที่สามคือช่วงสร้างเสร็จแล้วนะครับราคาในช่วงนี้ครับก็เช่นเดียวกันครับ ราคาก็จะถูกปรับขึ้นไปอีกนะครับอาจจะอยู่ที่ เจ็ด หมื่น บาทต่อตารางเมตรนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น <coughs> ทีนี้ เรามาดูกันว่าช่วงเวลาไหนที่น่าลงทุนที่สุดนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าช่วง Pre-sale นะครับน่าลงทุนบางคนอาจจะคิดว่าช่วงก่อสร้างน่าลงทุนเพราะว่าสร้างแน่ๆนะครับไม่ได้มีแค่กระดาษ บางคนอาจจะบอกว่าช่วงสร้างเสร็จแล้วน่าลงทุน บางคนก็บอกว่า มันไม่น่าลงทุนเพราะว่าราคามันแพงแล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าช่วงไหนน่าลงทุนที่สุดนะครับวันนี้ครับถ้าวันนี้เราซื้ออสังหาที่ ระยะเวลา Pre-sale นะครับ เราอาจจะซื้อได้ราคาถูกก็จริงครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราก็ต้องผ่อน นะครับเราเรียกว่าการผ่อนดาวนะครับผ่อนดาวผ่อนทุกๆเดือนทุกๆเดือนทุกๆเดือนจนกว่าตึกจะสร้างเสร็จ นะครับคุณอาจจะผ่อนเดือนละหมื่นบาท สองหมื่น บาทนะครับจนกว่าตึกจะสร้างเสร็จนะครับคำถามคือ วันนี้คุณจะซื้อได้กี่ที่ถ้าวันหนึ่งคุณต้องผ่อนไปเรื่อยๆทุกๆเดือนนะครับ ถ้าห้องหนึ่งคุณผ่อน หนึ่งหมื่น บาทคุณซื้อสองห้องคุณก็ต้องผ่อน สองหมื่น บาท คุณซื้อห้าห้องคุณก็ต้องผ่อน ห้าหมื่น บาทต่อเดือนนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นถ้าคุณซื้อช่วง Pre-sale นะครับ ช่วง construction ก็เช่นกันครับคุณก็ยังต้องผ่อนนะครับผ่อนไปเรื่อยๆจนกว่าตึกจะสร้างเสร็จนะครับทีนี้ ผมจะบอกว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดครับสำหรับการลงทุนก็คือช่วงที่ตึกเนี่ย สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าช่วงระยะเวลาที่สาม วันนี้คุณจะบอกว่าราคามันแพงแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นครับประเด็นคือวันนี้ถึงราคามันแพงครับแต่วันนี้เราซื้อมาแล้วนะครับเราสามารถทำกำไรกับมันได้ทันที เราจะขายต่อก็ขายได้ทันทีนะครับจะปล่อยเช่าก็สามารถปล่อยเช่าได้ทันทีนะครับจึงเป็นเหตุผลว่าวันนี้ครับเราจึงเลือกซื้อนะครับอสังหาที่สร้างเสร็จแล้วนะครับสร้างเสร็จแล้วอยู่ในช่วงกำลังจะโอนนะครับ และในตอนต่อไปครับเราจะมาพูดกันว่าซื้อช่วงสร้างเสร็จแล้วยังไงนะครับให้สามารถทำกำไรได้